เพื่อนๆ อันนี้คือต้นผักเฮือดหรือต้นผักฮี้นะเจ้า บานแล้วค่ะเพื่อนๆ ดูสิ เป๋นริมเป๋นริมใหญ่ขนาด อันนี้ผักเฮือดขาวนะเจ้า เอาไปดูใก้ๆ เนาะ แก๋งใส่กระดูกหมูก็ลำนะเจ้า เอาไปยำก็อร่อยนะเจ้า เนี่ย บานแล้วก็คือใบไม้ ไอ้ผลัดใบนี่แหละเจ้า แต่เฮากิ๋นยอดอ่อนมันเนาะ ไปแก๋งใส่หมูนะเจ้า ส้มๆ หื้อหน้อยนะ ลำขนาดนะเจ้า เอาไปยำ เอาไปตำ เอาไปผัดก็สุดแล้วแต่นะเจ้า ถ้าเอาไปยำไปผัดนี่ก็นึ่งเหียก่อนนะเจ้า มันก็คือใบไม้ผลัดใบนี่เองนะเจ้า อันนี้คือต้นผักเฮือดนะเจ้า นะคะ บานแล้ว ริมนี้ริมใหญ่นะเจ้า นะ กีบพี่เลี้ยงก็จะสลัดลงพื้นนะเจ้า เนี่ยค่ะ เป๋นริมเป๋นริมเนี่ยค่ะ เฮาก็จะเอายอดมันอ่อนๆ ไปแก๋งนะเจ้า อันนี้เป๋นริม เป๋นริม เปิ้นฮ้องเป๋นริมนะเจ้า จริงๆ แล้วก็อีกประมาณ 2 วันนะเจ้า ก็บานบ้างประปรายนะเจ้า แต่บ่พอเก็บเนาะ ต้องบานทั้งต้นนะเจ้า เนี่ยค่ะ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าริมผักเฮือดนะเจ้า ยอดอ่อนๆ นะเจ้า ฤดูกาลผักเฮือด จริงๆ อะ เปิ้นกิ๋นกั๋นหลายรอบแล้ว กับผักเฮือดบ้านเฮาออกช้านะเจ้า ต้นของเราเนี่ยออกช้าสุดนะเจ้า ต้นเดียวกิ๋นทั้งหมู่บ้านนะเจ้า แม่ไม่ได้ขายนะเจ้า ญาติพี่น้องเยอะก็แบ่งๆ กั๋นไปกิ๋นนะเจ้า คนละหม้อแก๋งสองหม้อแก๋งก็ว่ากั๋นไปนะเจ้า ตี้บ้านนี่ญาติเยอะ <laughs> ผักฮี้หรือผักเฮือดนะเจ้า ผักไม้ไส้เครือในบ้านนะเจ้า ผักเฮือดต้นนี้อายุอยู่ประมาณเกือบ 50 ปี๋ได้แล้วนะเจ้า ยายบอกว่าเอามาปลูกตั้งแต่ต้นน้อยๆ นะเจ้า อันนี้แยกออกมาเนาะ คือต้นใหญ่ๆ คือมันขวางถนนก็เลยโค่นทิ้งนะเจ้า เอากิ่งมาปักชำไว้ตรงนี้เนาะ ก็เลยต้นบักเอฟเลยนะเจ้า อันนี้ก็ต้นผักเฮือด เดี๋ยวดูพ่อมาเก็บกั๋นนะเจ้า อันนี้ก็คือมันบานแล้วแต่ยังบ่พอเก็บเนาะ พอได้แก๋งสักหม้อนี่ได้แก๋งกั๋นอยู่นะเจ้า แต่จะเก็บทีเดียวมันบ่พอหม้อแก๋งนะเจ้า คือว่ามันบานยังไม่หมดเนาะ วันพรุ่งนี้หรือมะรืนเนี่ยต้องเก็บแล้วนะเจ้า ถ้าบ่เก็บมันก็จะแก่เนาะ ไอ้ที่บานก่อนนี่ก็จะแก่ไปแล้วนะเจ้า เนี่ยค่ะ บานก่อนๆ นะเจ้า ต้นผักเฮือดนะเจ้า เห็นไหม ที่ออกใบแล้วอะ แล้วก็คงทิ้งก็เป็นใบไม้ไปอะค่ะ เนี่ย วันฮือจะแก๋งผักเฮือดกั๋นแล้วนะเจ้า เนี่ย ผักเฮือดหน้าบ้านนะเจ้า <laughs> ต้นไม้กินได้นะเจ้า อันเนี้ย กินได้ ใบนะ กินได้แต่ใบอ่อนๆ นะเจ้า ผักเฮือดหน้าแล้งนะเจ้า